น่ารักน่ารัก เดี๋ยวไป เดี๋ยว พอไปเคลียร์ลูกแม่ก่อน มันเต้นบ่ได้บ่ นั่งเวลานั่งสิบ่ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ลูกแม่จะเข้า
แม่ แม่เพิ่นก็ไปเปิด เปิดกระโปรงลูกนะกูงึดไหลโอ้ย
ไปไทยเอ็มวีเบิร์ดพ่อ สาววงงามเลย เพราะว่าคนหลายอยู่เนี่ยหน้าเวทีเยอะมาก เพราะหน้าเวทีเยอะแต่เข้าไปเอาเลี้ยงเบื้องหลังมันก็จะบ่คือเห็นมั้ยล่ะ
เป็นหยังกัน
พอได้ปล่อยให้แสดงบนเวทีกัน
เป็นหยังกันมันเถอะ
มันมีเหตุผลของมันนะครับบอสที่ผมไปผู้เดียวผมว่า ผมเป็นห่วงบอสครับ
เคลียร์เคลียร์
ห่วง
เคลียร์พี่แม่นเคลียร์พี่แม่น
หนึ่งมันแดด แดดกับพ่อแห้งแล้วผมเมื่อยแดดผมก็ไปอยากให้บอสโจไปเมื่อยแดดน้ำผม เพราะว่าเขานัดตั้งแต่บ่ายโมง นัดเพชรนัดบ่ายโมง ถ่ายบ่ายสองโอ้ยแดดเปรี้ยงๆเมาแดดผมบ่ปานไหนดอก ผมเป็นห่วงบอส เดี๋ยวสิไปบอฟังให้ดี
บอแมน ไม่ใช่ไม่ใช่
บ่แม่ ผมนี่เมานมกับเมา ผมก็ย่านเจ้าไปเมานมน้ำผม ผมก็เลยบอกให้เจ้าไป ฟังเหตุผลของผมซะก่อน
งานที่สิเปิดงานที่สิเปิด เห็นผู้สาวผู้งาม แค่เดียวบอสเดี๋ยวยี่ใส่ ทุกซิงเกิล คนเมาก็มีหัวใจ เมื่อยครับมักเมียเขาบอสครับบอสต้องเบิ่งดีดูแลตลอดนี่ครับ อ่าต้องเบิ่งน้ำผมเลยครับฉากนั้นฉากนี้บอสจัดแดนเซอร์เต็มเลยครับเมื่อครับมันเมียเขามาละบอสต้องเฮ็ดแบบเอาแดนเซอร์เต็มเต็มเขาก็ไอ้เดี๋ยวจะให้เต็มทุกระบบเลยเออแล้วบัดนี้เพลงคนเมาก็มีหัวใจไทยเอ็มวีเข้าไปเบิ่งทุกกระบวนการไปดูตั้งแต่ พอเป็นเพลงเจ้าของก็ต้องได้เมื่อยน้ำตลอด ที่ผ่านมานะ แต่พอเพลงนี้บ่เราเฮาจะค้ำเลย ไปผู้เดียว มันเป็นตะเครียดบ่ล่ะ
ผมเป็นห่วงเจ้าก็ยังว่าผมเป็นห่วงเจ้าแค่นี้ผมก็เมาแห้งแล้ว แค่นี้ผมมาตอนนี้ผมยังร้องเพลงผิดเพลงถือ ผมเมายังบ่เศร้าอยู่ในเมานมนี่ อันนี้ขนาดสองนมทนได้
มีแต่ถามมาบอกบอสครับปล่อยวันที่สิบเอ็ดนะครับพนะ บอสปล่อยวันที่สิบเอ็ดเก้าโมงเช้านะเพลงสวยขยี้ใจมานะ อันนี้คือไทยเอ็มวีแล้วเด้ ไทยเอ็มวีแล้วค่อยทักมาบอกแต่ว่าตอนถ่าย
ไปครับ
นนนนน
พอแล้วครับพอแล้วครับพี่น้อง
เชียร์เชียร์
ไม่ยังอ่ะ
พอแล้วครับ
ตัวเห็นเขาโพสเขาเห็นตัวแช่ความ
ไม่ยัง
ตัวเห็นเขาโพสมาเขาสิเชียร์วะ
แม่
เขาขอเชียร์บนเวทีได้ว่าขอเชียร์บนเวทีเขาเลยให้เกียรติเจ้าภาพ วันนี้เจ้าภาพจ้างพี่แม่น้องพิเศษครับเพิ่นฮัก เพิ่นเห็นพี่แม่นเล่น เพิ่นพี่แม่นเล่นดีเพิ่นเลยจ้างมาพิเศษ วันนี้เขาเลยขอเชียร์ว่า วันนี้ไปถ่ายไม่เรียกเราสักคำ ถ่ายแล้วใครถามมาบอกเขาบอสครับ เพลงที่ผมไป cover ไปวันที่สิบเอ็ดนะครับ ไปไทยวีบอกบอกเขาจะคำ
ไปได้เองเลย
ไปไทยเอง
ผมผิดต่อเล่าบ่นี่ผมผิดต่อเล่าบ่
ผู้หนึ่งกับไอ้ผู้หนึ่งกับมูจักเย่ข่อยว่างได้เนาะบัด
แล้วผมมีเหตุผลผมบอกแล้วล่ะเดี๋ยวนอน
ว่าเพื่อน ตัวยังเห็นแกดมตัวเอาความจริงให้ตรงๆเลย
โอ้ยตัวจะเห็นแกนมพะนะ
ผู้ยิ่งสองคน
ผู้ใดเขาว่าเห็นแกนมเดี๋ยวเนี่ย
ตัวเดี๋ยวตัวตัวมีจุดยืนเพื่อนคือเพื่อน
ที่ตัวให้อยู่นี่ตัวก็เห็นแกนมเลยเนี่ย
ว่าไว้เพื่อนโอ้ย
ที่ให้อยู่นี่คือไม่ได้ไปเบิ่งนมเขาได้เนี่ยบ่แม่นอย่างได้เนี่ย
โอ้ยตัวคิดว่าห้องเพื่อนจะเว้ยยังอยู่ในป่าจะว่าในบ้านเว้ย บอกเอาเรื่องความจริงคือ สัตว์ทุกเทียคือเข้าเข้าไปนี่ต้องมาบอกสมมติว่านี่
อ่า
บอสครับทุกๆเพลง โอ้ยเบิ่งให้แย่งไอ้เนี่ย แม้กระทั่งคุ้มร่อง ไปเองเบิด มันว่าจังตอนไทยเอวีนี่ละ
เออ
ทักมาบอกไทยเสร็จวันที่สิบเอ็ดเด้อเก้าโมงเช้าฝากไอ้เอซี่เขาแชร์ฝากพี่น้องเขาแชร์เนี่ย
แหมว่าเป็นตาที่ไป
นี่แหละ
มาดิพี่น้องฟังความจริงจากผมเนี่ยครับ
คุณแม่
อันฟังความจริงจากผมเนี่ย ไอ้ผู้สาวทั้งเบิดที่ผมบริหารเองนะครับเด้อ
แล้ว
เขาหาไม่พอ
ลูกสาวก็มาปกป้องลุงแม่นเด้บัดนี้
อ่า
บัดนี้ ผมยังพูดแบบนี้พอโจว่าว่าใจกัน
เอาเจ้าต้องฟังผมเองนะเด้อเขาห่วงลุงอยู่เด้อ เขาบอกว่าบอสโจอย่าให้ลุงแม่เด้อได้ยินบอกว่าไงเนี่ย อย่าให้หลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บของแล้วบ่ ไปแดงตัวล่ำแล้วไปแดงตัวล่ำแล้ว
ที่ให้อยู่นี่เห็นแก่ยังก่อน
เดี๋ยวถามตรงๆเห็นอีหยังแน่เอา เมื่อเดี๋ยว
ไทยมิวสิก
มึงยิงสองคนน้องยังไงเห็นอีหยังแน่เอา
ผมไทยมิวสิกอะครับธรรมดา
เออถ่ายมิวสิกถ่ายแบบไหน
เต้นอยู่แดดๆนะครับ
มาเดิน
เขากับเบียดเบียดแน่จังหน่อย
พ่วงกำนำเพชร น้ำเพชรสตูดิโอปกติจะทักหาหนุ่มโจ
อ่า
ว่าเจ้าเสียวจะในบอสให้ผู้ได้เป็นอะไรอันนี้เงียบ ผมเปิดแชทให้มันก็ได้
เป็นแล้วเงียบพี่น้องพูดละโอ้เฮ็ดหน้าเสยพ่อพูดละไอ้กระไดพูดละ
เนี่ย เสโร่เสโร่
พูดละ
จริงๆผมต้องให้แล้วได้เสียนนท์
เบิดเทะเลยแล้วพูดแล้ว พูดแล้วแล้วโอ้ยเนาะอีร่างไหนเนาะ ถ้าเป็นผมก็รีบไปกันเนี่ยครับผม
จักเถอะ
เอ้ยพูดละเพียง
ว่ามีอย่างมีแต่ว่าขอเพลงพี่แมนเนี่ยตั้งแต่ช่วงยามเช้า พ่อกับคิดว่าอยากขอเพลงพี่แมนเนาะ อ่า
เอาล่ะบอสยังไงมือ
พอไปยังเสียเอินกันได้ไหม เอินกันได้ไหมเห็นว่ากันได้ เอินกันจะน้อยเนี่ย เจ้ามึงจะผู้เดียวหลายโอ้ยว่าแม่ก็เขามาเต้นมากอดเจ้าของกันดิโอ้ยเอินได้ห่างแน่
พูดละพูดละเพิ่งเฮ็ดทาดูนะ
เออได้เอ อ
โอ้ยเอินได้ไหมโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยอ่ะ เชียร์แล้วถ้ามีอะไรใส่ชิปฝากเนี่ย
ฝากพี่น้องครับวันที่สิบเอ็ดนี่แหละที่ได้เบิ้งคู่น้องยังไงนะโอ้แมนได้ฟังได้ฟังเพลงสวยขยี้ใจของพี่แมนมณีวัน ครับเออสวยขยี้ใจนะพี่น้องเนี่ยอันนมนี่คือส่วนประกอบเออแต่ว่าที่หลักๆเขาคือต้องชมแชร์แชร์ สวยขยี้ใจนี่ครับวันที่สิบเอ็ดนี่ไปเปิดได้ทุกการ เพื่อนแล้วพี่น้องรอให้ฟังเพลงเพื่อลองวันนี้ดีครับ
อ่านะครับเอา อุ้งอิงพอโชว์สตอรี่สิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดสิบสิบ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สามมือ
ครับสิบเอ็ดสิบสอง
สามสามสาม
ไล่ไล่พิเศษพ่อลูกคู่บุญนะครับ
ครับ
อีเซนสตอรี่ อี พี สองสามมือสามร้อยสามสิบสามบาททักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับพี่น้องครับ หรือเขาเป็นมือกับมือละร้อยยี่สิบเก้าบาท
ครับเงื่อนไขเดิมที่เดิมรีบเลยครับ